สวัสดีครับพบกับผมทรพัฒน์โชติจินดาชัยกับ Star Upload เช่นเคยนะครับ รายการ Reality ที่จะตามติดชีวิตของดาราที่พวกเขาเนี่ยถ่ายกันเอง อัพโหลดกันเอง และให้พวกเราเนี่ยได้เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ แน่นอนเลยนะครับว่าเดือนนี้เดือนพฤษภาคมนะครับก็มี สามนางเอกวัยรุ่นจาก GTH มาร่วมกันอัพโหลดคลิปวิดีโอกันครับ เอส ยู หนึ่ง ฮะแนท ณัฐชา เอส ยู สอง พี่ดูนาหนึ่งธิดา และ เอส ยู สาม มุกใหม่วลันลักษณ์นั่นเองนะครับ ตลอดเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะเราก็ได้เห็นคลิปจากทั้ง สามนางเอกไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการนอน การกิน ทำอาหาร ห้องน้ำ ห้องนอน ดูหนัง ฟังเพลง ว่ายน้ำ เรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยนะฮะ ซึ่งหาดูได้ที่นี่ที่เดียวครับ Star Upload เชียร์คนที่ใช่ ไลฟ์สไตล์ที่ชอบ แน่นอนเลยนะฮะว่ามาถึง Star Upload คนสุดท้ายของเราในสัปดาห์นี้แล้วนะครับ เอส ยู สาม มุกใหม่วลันลักษณ์นั่นเองนะครับ มาดูกันว่า หนึ่ง เดือนเต็มๆที่ผ่านมาเนี่ยเธอทำอะไรไปบ้างนะครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะก็ กำลังจะ ทำกับข้าวมาง้อแม่ค่ะแม่งอนค่ะนี่ดูหน้ามือเดี๋ยวจะแอบยิ้มค่ะเดี๋ยวไม่ทำเสร็จก็คงจะหายงอนค่ะนี่นะคะก็กะว่าจะทำนี่น้ำพริกปลาทูค่ะของโปรดของเขาแล้วก็ปลาหมึกยัดไส้เห็นมันว่าอยากกินก็เดี๋ยวกำลังเตรียมอาหารค่ะเดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายหน้าตาให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะคะขั้นตอนแรกนะคะก็คือจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะอันดับแรกนะคะเราก็ต้องแกะพริกนะคะไปประมาณสักสองสามกรัมมาให้พอดีกับคนที่เราทานนะคะแล้วพอเราแกะพริกเสร็จก็จะมาตำตำตำให้พริกละเอียดนะคะแล้วเราก็เอากะปิมาใส่ใช่ไหมพี่มอเอากะปิมาใส่เสร็จแล้วไงต่อ ฮะ
ก็ตาม
แล้วก็แค่นั้นเหรอหมดเหรอ
เอ้ยใส่กระเทียมใส่ใส่ปลาทู
อ่าแล้วก็ใส่กระเทียมใส่ปลาทูใช่ค่ะแล้วก็เอาปลาทูไปทอดนะคะก็เสร็จสิ้นคือน้ำพริกปลาทูค่ะเมนูแรกของเรานะคะต่อไปนะคะคือการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรข้าวนะคะไม่ใช่การเลยนะคะคือของมุกนะคะจะมีเทคนิคคือการที่แบบเราถ้าเราข้าวมาใส่ในถ้วยเนี่ยทำให้มันสวยเป็นรูปทรงนะคะดีกว่าเราตักลงไปเลย นี่ซีอิ๊วนะคะเทลงไปพอประมาณนิดนึงให้มันไม่เค็มมากนะคะเพื่อที่ข้าวจะได้ไม่จืดเกินไปแล้วเวลาไปกินกับข้าวอื่นนะคะจะได้มีสีสันและอร่อยค่ะ แล้วก็กดลงไปนี่ เห็นไหมคะก็จะมีสีดำๆคือเป็นข้าวของซีอิ๊วนะคะ
อันนี้อันนี้จานข้าว
ซึ่งข้าวนี่ตักถ้าตักเองนี่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยต้องให้มุกตัก นี่นะคะก็คือหน้าตาของอาหารที่มุกทำเสร็จนะคะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะส่วนนี้หอยแครงลวกแล้วก็ ปลาหมึกยัดไส้ใส่ไข่เจียวค่ะแล้วก็ปลาทู ผักและสุดท้ายนะคะน้ำพริกค่ะ นี่คือหน้าตาของคนงอนนะคะรีบวิ่งมาคนแรกเลยค่ะฟอร์มเฟิร์มหายหมดสงสัยจะหิวค่ะชิมแล้วเป็นไงบ้างคะ ได้เป็นไงบ้าง
อร่อยที่สุดในโลก
อันไหนอร่อยสุดคะอันไหนแม่ชอบสุด
อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย
หน้าตาของคนทำนะคะหน้ามันเหงื่อตกหัวเถิกนะคะหมดทุกอย่างตอนนี้ โอเคค่ะงั้นขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำอะไรกันคะพี่ไอ
ออกกำลังกายค่ะ
ใช่แล้ว เราจะมา exercise นะคะนี่นะคะตอนนี้นะคะ speed คือแบบ speed นี่นะอยู่ที่เจ็ดแล้วนะคะตอนนี้นะคะอยู่ที่แปดแล้วสังเกตได้จากขานะครับ โอ้โหนางเอกขาไวของเรานะครับสับเลยนะครับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ไม่ผอมวันนี้ไม่เลิก ไม่เข้มข้นเราไม่นอน เออไม่คิดว่าเราไม่นอนจะแบบไม่ค่อยโปรโมทเลยนะ ร้อนมากไหนดูหน้านะครับเหงื่อออกยัง เอาใหม่ค่ะเมื่อกี้เรา example example นะคะอีกรอบหนึ่งมันมีการ ยืนดิยืนดิ ใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าทำตามนะคะเพราะมันเป็นสิ่งที่แบบว่าพิเรนพิเรนมากเลย ซึ่งแบบว่ามุกฝึกมานานแล้วเลยทำได้มีอีกอย่างนึงค่ะที่จะโชว์ คือนะคะเราเอาขานะคะตีลังกาขึ้นมานะคะ ดูดีๆนะคะ อ่า หยุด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  one two three ฉันได้พูดคุยกับเขาแล้ว ได้เจอกับเขาคนนั้นของเธอ ก็บอกตรงๆคนไม่ต้องอยู่หัวเราะดิวะ
อย่าต้องมองตามพี่
ที่เธอนั้นเลือกเขา
เพี้ยนเพี้ยน
เห็นแล้วเขาดีขนาดไหน แตกต่าง ดูแลรักเขาให้ดี และจากนี้ไปลูกนี้จะจบ ตัดใจเสียที
เฮ้ยเบิร์ดเดวิดกวยต้าดิ
เธอได้ ดี หมดเวลา
ลมลม
ฉัน หลังจากที่เมื่อกี้เราไปออกกำลังกายมานะคะ แล้วก็มากินค่ะ แล้วก็จะอ้วนอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะหิว
พี่ไอซ์ครับ
รีบมากไม่สนใจใครเลยอ่ะ
มาถึงกินเลย
มาถึงกินเลยนะ มาดูไปดูเวลาหมูปรุงปรุงก๋วยเตี๋ยว เป็นคนที่ชอบทานเผ็ดมาก หนึ่งช้อน
ช้อนแรก
สองช้อน สามช้อน มีพริกเผาไหมคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวกันละกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนร้องเพลงนะคะ นั่นแหละเอาเดี๋ยวต่อไปจะวอร์มเสียงก่อนใช่ไหมคะครูแพรว อันนี้ชื่อครูแพรวนะคะฉันนี่มุกไหมค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลากหากันอีก
มันเหมือนจะขาดใจตายอ่ะ
ไม่ขาดใจตายหายใจลึกๆสามสี่ เงยขึ้นหน่อยไป อย่าตัดคำ ใช่ไหมคะข้างดีแล้ว หายใจเสียงเต็ม
สวัสดีค่ะ นี่นะคะเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะแทนที่เราจะออกไปข้างนอกแล้วก็ เอ้ยต้องปรุงน้ำซุปก่อนค่ะอันดับแรก เดี๋ยวมันจะ เปิดไม่เป็นอ่ะอ๋อได้แล้ว มากินที่ฉุนมาก นี่นะคะทำการปรุง ปรุงน้ำซุปมาม่าก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้มีรสชาติเข้มข้นยิ่งขึ้น นี่โชว์ก่อน
วางนี่วางนี่วางนี่เอานี่
นี่เห็นไหมอ่ะอยากให้เห็นน่ะ
ก็ต้องเอากล้องมา
นี่ค่ะน้องไข่น้อย <laughs> ระเบิด อันนี้มาม่า <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการปอกไข่ ปอกไข่ ปอกไข่ เอาไว้ตรงนี้
พอแล้วมั้งหมูอ่ะพอไหม
ฮะ
หมูพอไหม
หมู พี่เจว่าพอยังไงถ้าพอแล้วก็พอก็ได้ค่ะ
พี่ยังไม่ไม่อะไรหรอกหนูอะพอไหมเอาเอาคนเดียว
ก็พี่เจกินด้วยไงหนูทำให้พี่เจกินด้วย
นิดเดียวพอ
แล้วแต่เลย up to you
เอาตัวเองก่อนสิว่าพอไหมหมูอะ
พอก็ได้ มันแกะยากก็พอแล้ว ค่ะตอนนี้นะคะมันก็อยู่ที่สนามปืนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะมุกจะมาซ้อมยิงปืนค่ะ
นอนหรือตั้ง
ฮะ
นอนหรือตั้ง
แนวนี้แหละ ค่ะ ก็นี่นะคะไม่รอดใหม่อันนี้เลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะแม่นหรือไม่แม่นมุกก็ไม่ยิงนานแล้ว
ยิงดีครับยิงดีครับ
ไปไหนแล้วอะคะ
อยู่ที่ตรงนี้ครับ ยิงดีครับ ไม่ต้อง อ่าอันนี้ดี พอน้องหนูออกมาซ้ายคือจะเห็นเลยว่าเข้า X
อืม
เนี่ยแล้วกลุ่มกลุ่มนี้ดีแล้วน้องหมูผลักมาให้ได้นะครับ
ปวดแขนมากเลยค่ะปืนหนักมาก
เออนะ
ไม่ได้มายิงเป็นเดือนแล้ว
ใช่
ตั้งแต่ก่อนน้ำท่วม
อ่ะเชิญครับ
เดี๋ยวมาดูกันใหม่อะค่ะ
นี่นะครับเราอยู่กับน้องมุกไหมนะครับสวัสดีครับจาก Top Secret วัยรุ่นพันล้านนะครับผมมุกไหมพร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
อาสาสมัครพร้อมไหมครับ พร้อม เพราะฉะนั้นเราไปทำภารกิจของเรากันเลยดีกว่า เย้ เย้
น้องมุกกำลังทำอะไรครับเนี่ย
สอนน้องเล่นซูโดกุค่ะ ตัวเองเนี่ยจะเอาไม่รอดเลยค่ะ สอนให้เด็กงง ปั่นหัวเด็กเล่นๆ แหม เดี๋ยวแพ้น้องดูพี่แพทดิ พี่ต่อให้ เอาเลยเอาเลยเลยต่อให้ต่อให้ ไม่เป็นเป้าไม่เป็นเป้า มีเลขหนึ่งแล้วเป็นเลขอะไร ต่อไปต้องเป็นเลข เลข สอง นี่ ลอกน้อง สวัสดีหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา หกโมงนิดๆแล้วค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ จากที่เรารอมานานมาก สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวหมอจะ เอ่อถ่ายให้ดูนะคะ นี่ โชว์โชว์ นี่สวยไหมคะ สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นบรรยากาศรอบข้างของที่นี่นะคะ นี่มันมีพระอาทิตย์มาแล้ว ดูกันดีกว่า ตอนนี้นะคะก็กำลังกลับห้องพักแล้วค่ะ โอ๊ยมองจากทางนี้นะคะแดดสวยมาก เดี๋ยวมุกถ่ายดูนี่ ฮึบ เนี่ย สวยมาก คลาสสิกมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา บ่ายโมงแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ริมหาดกำลังจะไปทานส้มตำ ที่ตรงนู้นค่ะนู่น ไม่รู้จะมีหรือเปล่าค่ะ ก็เดินหามาเรื่อยๆ แล้วก็บรรยากาศตอนเช้าอากาศก็ ร้อนมาก แต่ก็อุ่นๆ <laughs> แล้วน้ำทะเลก็ลงหมดเลยนะคะ อุ้ยมีเจ็ตสกีด้วยอะขับ ไม่มีเหรอคะ ไม่มีส้มตำค่ะ กับ เสียใจอะอดกินเลยอะอืม โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวขอตัว ไปเดินก่อนนะคะ เพราะว่า เดินมาไกลมากจากตรงนู้นเลย โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านคั่วกลิ้งผักสดนะคะ และเมนูที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือ แกงเหลืองนะคะ ของโปรดของมุกเอง แล้วนี่ก็คั่วกระดูกหมูนี่ก็ของโปรด ส่วนนี้นะคะ ผัดไข่ นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ยังมาไม่ถึง แล้วส่วนนี้ข้าวเปล่า แล้วก็นี่น้ำโค้กนะคะ นี่ ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารที่อร่อยมากค่ะ เผ็ดมากๆ มุกชอบมากค่ะ อยู่ที่ทองหล่อสิบนะคะ ชื่อร้านว่าคั่วกลิ้งผักสดนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนว่างๆก็มาทานกันแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
เห็นได้ว่าตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะมุกไหมเป็นคนที่มีกิจกรรมเยอะมากมายเหลือเกิน และที่สำคัญเนี่ยยังมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอีกด้วยนะครับพาพวกเราไปนู่นไปนี่ทำอาหงทำอาหารยิงปืนโอ้ยกิจกรรมเยอะมากๆเลยทีเดียว และในเดือนหน้านะฮะเดือนมิถุนายนนะครับเรามีดาราเด็ก สาม คนนะครับที่เราจะมาตามติดชีวิตของพวกเขากันครับคนแรกนะฮะก๊อฟแก๊ปจากหนังสยองขวัญที่ทำรายได้ไปมากกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านนะฮะลัดดาแลนด์นั่นเองครับคนที่สองนะฮะจีน่าจากหนังหัวเราะร่าน้ำตารินครับบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ และคนที่สามนะครับต้นหนนะฮะจากภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในปีที่ผ่านมานะฮะพูดได้เต็มปากเลย Suckseed ห่วยขั้นเทพนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชีวิตของพวกเขาได้เลยนะฮะที่นี่ Star Upload เชียร์คนที่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่ชอบทุกวันพุธเวลาสามทุ่มนะครับเริ่มตั้งแต่วันพุธหน้าเลยนะฮะแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของท็อปแล้วก็ Star Upload เนี่ยหมดลงแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในวันพุธหน้านะฮะลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ